สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคนพบมาพอกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์สำหรับทุกคนที่รอคอยนะครับนั่นก็คือ หวยรัฐบาลนะครับชุดเต็ม หวยใบฟ้า พารวยนะครับสู้หวยสัญจร นะครับหลังจาก อ่ะงวดที่แล้วนะครับก็ คุณตุ๊กอยู่หนึ่งอยู่แถวไหนเนาะคุณนิดนะครับคุณยุพิม ยุพินนะพิมพ์พิกัดให้ทราบด้วยเด้อพี่น้องนะอยู่แถวไหนนะครับ จังหวัดจังหวัดนะครับนะ อยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณกองกันหนึ่ง นะ จะได้รู้ว่าเออภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ชัดเจนไหมนะ นะครับขอตัวแทน แต่ละภาคเนาะเออ คุณตุ๊กคุณณัฐวีคุณศรีไพรอยากได้ครีมค่ะจะสั่งยังไงคะ คุณศรีไพรนะ นะครับทำบุญกับอาจารย์โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส พัทนะ ได้ทำบุญนะครับนะสั่งซื้อยังไงอันนี้นะครับคือไลน์ในการสั่งซื้อ เข้าไปในไลน์เรานะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับติ๊กคำว่า ไอ ดี และก็พิมพ์ตัว at at sign นะครับ ตามที่อยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็ เค เอส เอส แล้วก็ขีดกลาง แล้วก็ตัว P ตัว L ตัว U ตัว S นะครับก็ทักไป อยากได้อะไรยังไงนะครับตอนนี้ พิเศษนะครับชุดแก้ฝ้านะครับ แก้ฝ้าให้หน้าใสหน้าขาวหน้านวลหน้าเด้งๆนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าดำนะเป็นกระเป็นฝ้าฝ้าเลือดฝ้าลมนะครับอันนี้คือชุดแก้ฝ้า นะครับก็มีสบู่เนี่ยสบู่สำหรับฟอกหน้า ล้างหน้านะครับคือสบู่ทับทิมแดงอันนี้ทำให้หน้าใสขาวนวลกระจ่าง และก็ตามด้วย เซรั่มฝ้านะครับที่ใช้ก่อนนอนนะครับ และเสร็จแล้วนะครับทาย้ำด้วยครีม แก้ฝ้านะครับ ใช้เฉพาะช่วงเย็นนะครับส่วนสบู่นะครับล้างหน้าได้ตามต้องการอันนี้รับรองนะครับเห็นผล นะเป็นผ้าป่าในวันที่ หนึ่งที่สองนะครับนะ หรือใครไม่อยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็สามารถร่วมทำบุญ สมทบเป็นผ้าป่าสามัคคีเป็นทีมงานของอาจารย์นะครับเพื่อจะได้ไปสร้างศาลาด้วยกันนะครับที่วัด แจ้งหนองว่านะครับบ้านหนองว่าตำบลแฉนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นบ้านของอาจารย์นะครับหรือใครจะ มาร่วมนะครับเขาดาวแล้วก็มาทำบุญกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาได้เช่นกันนะครับ มาเข้าดาวก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเนาะพอวันที่หนึ่งตามกำหนดการนะครับทางวัด นะตามตามใบที่นะ อ่าคือจะเป็นสองวันนะครับก็สามารถ มา เล่นมาเยี่ยมมาเยียนใครอยากมากินข้าวป่า นะครับนะอาจารย์ ก็จะมีบ่อปลานะครับ ไปเข้าดาวอยู่ที่ทุ่งนานะครับอาจารย์ไดเดอร์พี่น้องใครที่อยู่ใกล้ นะครับในบ้าน หนองว่านะครับซึ่งเป็นบ้านของอาจารย์เองนะครับเพราะฉะนั้นก็ร่วมสร้างโบสถ์สร้างศาลาด้วยกันนะครับอ่ะคราวที่แล้วเนาะ ก็เป็นกฐินนะครับใคร ติดตามเนาะก็ไลฟ์ไลฟ์สดให้ในยอดกฐินเพราะว่าช่วงนั้นยุ่งยากมากก็เลยส่งให้เฉพาะในห้อง ไลน์นะครับนะก็ มาตรงกับเลขของอาจารย์พอดีก็คือน่าจะเป็นสามแปดเนาะ <laughs> ก็น่าจะร่ำรวยอยู่กันนะครับเพราะว่า บ่มีเวลาพี่น้องเพราะมันตรงแปดสามของอาจารย์ นะก็ส่งตัวนี้เข้าห้องไลน์ นะครับนะด้านหน้าก็เป็นสองหนึ่งออกสองหนึ่งบนนะล่างนะครับก็เป็นสามแปดก็น่าจะร่ำรวยบางคนก็ลืมเนาะเพราะว่าทอดวันที่ ที่แปดหวยออกวันที่สิบหก มันนานเกินนะอาจจะลืม <laughs> คือ อย่างเนาะคือตาหักแท้ นะครับตาหักก็ทำบุญน้ำกันเด้อทำบุญกับอาจารย์ส่งสลิปช่องทางไหน ในบล็อกอินไลน์เอ่อบล็อกก็ได้พี่น้องในไลน์ก็ได้นะไลน์แอดนี้ เพจกำลังไลฟ์อยู่นี่นะครับ เพจที่ไลฟ์อยู่ขณะนี้ก็ทัก inbox เพจนะครับเพจตอนนี้นะครับเพจ นะมันอาจจะมี เป็นปลอมก็เยอะชื่อนี้นะครับ แล้วก็ กลุ่มนะครับ ก็เยอะนะ เป็นสาธารณะชื่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพจของอาจารย์มีคนขณะนี้ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ หกหมื่นเก้า พัน เจ็ดสิบเก้า เวทเลขงาม นะครับอันนี้คือยอด ล่าสุด นะครับนะประมาณนี้ นี่คือรูปโปรไฟล์พิมพ์คำค้นหาคำว่าออกรพลังเลขนำโชคแตะคำว่าเพจนะครับ จะไปแตะคำว่า กลุ่มหรือโพสต์หรือ เฟซนะต้องแตะคำว่าเพจนะตัวเลือก มันก็จะมาเพจแต่ขึ้นโปรไฟล์นี้ก็ต้องต้องดูอีกนะครับเพราะว่ามันมี ปลอมเยอะนะครับนะถ้าชื่อนี้ถ้าเป็น Facebook ก็คือกลุ่มมิจฉาชีพนะครับเพราะ Facebook จะสามารถไปขอเป็นเพื่อนนะเพจนะครับมันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่สามารถขอ ใครเป็นเพื่อนได้มีหน้าที่ตอบคอมเมนต์มีหน้าที่ตอบ inbox เพจนะครับ หรือ Messenger เท่านั้น นะครับอันนี้คือ ข้อแตกต่างระหว่าง Facebook กับเพจ นะครับ ไปไวนิดหนึ่ง ต่อไปมาพูดถึงแนวทางรัฐบาลนะครับคราวที่แล้วนะ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะน่าจะให้เป็นตัวเด่น ใครพอทราบบ้างเอ่ยนะมีคนแม่นคนเดียวเนาะจำได้มีใครจำได้อีกบ้างรัฐบาลที่อาจารย์ให้ไปคราวที่แล้วตัวตัวเด่นตัววิ่งเงินล้านนะครับ ใครจำได้มั้งนะ คุณ ชินบัญชรคุณคำมพรหรืออ่านว่าคมพรเนาะเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัย นะครับอ่าน่าจะจำได้เนาะคราวที่แล้วงวดที่แล้วอาจารย์ให้ แปดแล้วเก้าเนาะนะ มันมาอาจารย์ให้เป็นแปดสามมันเอามาสามแปด นะครับก็คือก็คือตัววิ่งนะครับก็ โอเคนะครับ งวดนี้นะ หลายๆคนจำได้เป็นเจ็ดกับเก้านะครับ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเป็นเจ็ดและเก้า นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาขยายคำว่าเจ็ดกับเก้าคู่อะไร ในส่วนของหลัก หน่วยไหมพี่น้อง นะในส่วนหวยไฟฟ้าทุกครั้งอาจารย์จะทำอยู่สามหาง เนาะหลักละสามหางนะครับนะหลักละสามหางเหมือนคราวที่แล้วนะนะครับเป็นตัวเน้นก็คือเลขท้ายเลขสามตัวนะเน้นแปดก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเนาะมันออกสามแปดหลักเก้าก็ทีนี้นะครับ มันชนไหมพี่น้อง เอามันอีกอย่างก็เลยไม่คิดว่างวดนี้นะสรุปแล้วมันเป็นหวยสัญจร นะครับหวยสัญจรเนี่ยมัน ก็จะก็เลย บวกไปอีกหนึ่งนะครับก็เลยเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยว ดูชุดเต็มนะครับดูสังเกตปกติอาจารย์จะไม่ขีดเส้นใต้ นะงวดนี้เพื่อความชัดเจนนะครับคือตัวเน้นที่อาจารย์ขีดเส้นใต้สีแดง นะครับมันจะเป็น สี่หางมันก็ถือว่าไม่มากคือหลักเจ็ดก็ตามนั้นเลยนะสี่หางหลักเก้าสี่หางเพราะมัน มันเด่นคู่ อย่างละสองตัว นะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่ง เนี่ย อันหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งมันมันได้สองและสาม สูตร อีกสูตรได้สี่ได้ห้านะครับอีกสูตรมันได้สามสี่ห้า อีกสูตรมันได้สองสามสี่เออสรุปแล้ว หน่วยเนี่ยมันก็เลย ตัดไม่ได้ก็เลยจากสองไปถึงห้า ถามว่ามันชนกันอยู่ที่ตัวไหน ก็ชนกันตัวที่ขีดเส้นเส้นแดง นะครับก็เลยไม่กล้าที่จะตัดเพราะ มันเป็นหวยสัญจรพี่น้อง นะ หวยสัญจร นะจากสถิติหวยสัญจรทองไปย้อนดูก็เลยทิ้งไม่ได้ มีเก้าจะเป็นตัวเด่นหวยสัญจร นะครับนะเป็นสัญจร และเป็นตัวที่ชอบ <laughs> นะครับที่ ได้ตังตลอดนะครับตั้งแต่เปิดเพจคนดวงเฮงปี หกสี่เนาะปีนี้หกเจ็ดมานะก็ได้จุดสองหาง นะอาจารย์ให้ไปหางเดียวน่าจะปีนั้นมันมันออก เก้าสี่หรือเก้าห้านะครับ ก็เลย สัญจรที่อาจารย์ฟัน มันเป็นเก้ามันก็ก็เลยยึดในใน ก็เลยไม่กล้าตัดก็เลยน่าจะเป็น เก้ามักแนวนี้ไหมพี่น้อง นะก็เลยชอบประมาณนี้ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาตัวเด่นมามัดกันคือเจ็ดกับเก้าก็เลยไม่ไม่มัดเพราะว่า มันน่าจะแยกกันเป็นบนเป็นล่าง นะครับนะ ไม่น่า หรือมันจะมาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่า ใครชอบแบบไหนยังไงก็ลองลองพิจารณาแต่ มันมาเนี่ยนะครับสูตรเด่นของมัน ที่มันเป็นแปดเมื่อกี้ก็คือเจ็ด นะครับนะ และสูตรที่ สูตรของหวยสัญจร มันก็จะมีสูตรของมันอยู่ก็คือเก้านี่แหละ นะแต่อาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นล่างมั้ง เดี๋ยวใกล้วันนะครับจะมาสรุปให้อีกทีนึง นะครับลองเอาไปพิจารณา นะครับอชอบเจ็ดสี่เก้าสี่ เมน อาจารย์ก็ชอบนะ <laughs> เออเพราะฉะนั้นชอบตัวที่ขีดเส้นใต้ให้นะ ก็ชอบอยู่แต่ว่าหวยสัญจรอะไรมันก็เป็นไปได้แต่ คิดว่าหลักหน่วยมันมีสองมีเออมี ไม่เกินนี้แหละสองสามสี่ ห้าอ่าหลักหน่วยหรือมันจะมาหลักสิบก็ ก็เป็นไปได้แต่ว่าโอกาสเป็นหลักหน่วยที่จะมาชนตัวเด่นเจ็ดและตัวเด่นเก้าเนี่ย อาจารย์คิดว่า ไม่สามก็สี่เนี่ยแหละที่จะเข้าวินในหลักหน่วย ตรงนั้นเป็นตัวกันนะครับเพราะว่าเป็นสัญจร ลองเอาไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องนะ นะลองเอาไปพิจารณาดู เนี่ยถ้าว่าลอตเตอรี่งวดนี้ซื้อเยอะเหมือนกันเดี๋ยวตัวไหนอย่างไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ใจลึกๆมันมีความรู้สึกชอบ ชอบเก้าละแต่ลอตเตอรี่ก็คือล่างเนาะ แต่ตัวบน เป็นล่างล่างเป็นบนมันเป็นได้หมดนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ขอไปแก้บน องค์ ปู่ก่อนนะครับท้าวเวสสุวรรณเอ้ย หลวงปู่สวงนะอาจารย์ไปอยู่สามสี่ครั้ง นะครับถูกอยู่สี่ครั้งทุกครั้ง ก็ได้หยิบ เงินแสนไปทุกครั้ง นะครับยังยังไม่เสร็จภารกิจแต่ว่าจะไปก่อน นะครับจะจะไปก่อนอยู่ เมื่อกี้ก็ มันก็ได้เนาะก็ไปครั้งล่าสุดนี่มันก็มาเป็นตัว แปดสามแต่มันเป็นสามแปด นะครับก็ไม่อยากจะกลับลอตเตอรี่เราไปกลับตัว ตัวอื่นเอาตัว ที่มันได้หลายกว่าลอตเตอรี่เนาะเพราะลอตเตอรี่ถ้าเป็นล่างเนี่ยมัน ใบใบละร้อยมันได้เท่าไหร่แล้วได้พันกว่าบาทเวลาไปขึ้นเงิน ซื้อไปห้าใบห้าร้อยถ้าเราซื้อห้าร้อยเนี่ยมันเป็นเงินจากหมื่นแบบพี่น้องว่าก็เลย จังสี่ไหม <laughs> อ่าไปได้อ่าหางลอตเตอรี่เอ้ยลอตเตอรี่ในกองกฐิน มันในยอดมันลงท้ายด้วยสามแปดเนาะ มีคนขายลอตเตอรี่อยู่เจ็ดคนนะลุมเอาแต่สามแปดมาให้มีแต่ชุดใหญ่ทั้งนั้นเลย นะครับก็ถือว่า จวดจ้าดกันนะครับเดี๋ยว วันศุกร์เนาะรัฐบาลออกน่าจะเป็นวัน อาทิตย์นะวันศุกร์เดี๋ยวให้มาสรุปอีกทีหนึ่งยังไงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปพิจารณานะ